ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงคุณพี่ทุกท่านด้วยครับผม ก็วันนี้ไม่มีชวนชม <coughs> นำออกขายนะก็ พอดีมีต้นนี้มีพี่สาวช่วยรับเอาไว้ขอบคุณพี่สาวมากๆครับผมก็มีต้นนี้แล้วก็ มีต้นนี้ที่คุณพ่อช่วยรับเอาไว้ขอบคุณท่านมาก ชวนชมผมก็ จะหมดแล้วนะไม่ค่อยได้ทำเพราะว่าช่วงนี้ ฝนไม่รู้เป็นไร ตกได้ทั้งวันทั้งคืน อันนี้ก็จะตกมาอีกแล้วก็เลยไม่มีเวลาทำชวนชมก็ชวนชมถ้าทำได้ก็นำออกมาขายนะแต่ว่าถ้าเป็นในช่วงแบบนี้ก็ฝนตกก็ยังไม่ได้ออกมาขาย ก็ทำได้เท่าที่ทำได้เพราะผมไม่ได้เสียบชวนชมมาเป็นเดือนแล้วนะนานมากแล้วก็ ไม่รู้ว่าต่อไปจะเป็นยังไงถ้าไม่มีชมขายก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนเหมือนกันแต่ก็พยายามทำนะ แต่ฝนตกบางครั้งก็เหนื่อยเกินไปมันก็ทำไม่ไหวนะ คืนนี้ก็น่าจะนอนเลย <laughs> อันนี้ตัวนี้ก็เป็นไม้ที่แก้ไขนั่นแหละนะจริงๆก็ออกมาไม่สวยหรอก <laughs> แต่จะเอาไว้ดูก็แล้วกัน จริงๆดอกเดิมเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเขาจะมีเขาโครงดอกเดิมอยู่จะเป็นสีแบบกีบนี้เป็นสีแบบนี้เลยเป็นสีแดงแบบกีบนี้ เล็บมือดำจังเดี๋ยวหาอุปกรณ์เสริมเป็นกีบแดงแบบนี้นะดอกเดิม ต้นเดิมเขาจะเป็นแบบนี้เลย ก็ผมลองเอาสีขาวมาใส่ดู <laughs> ก็เลยออกมาแบบนี้ไม่น่าเอาสีขาวใส่เนาะ น่าจะเอาสี อะไรก็ตามแต่มาใส่ ก็นึกว่ามาตัดกันนึกว่าเขาจะออกตอนแรกก็คิดว่าจะออกเป็นเขตสีขาวตรงกลางนะคิดว่าอย่างนั้นนะเวลาทำ ก็ออกมาจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าดอก เดิมสู้ดอกเดิมไม่ได้ อันนี้คือดอกเดิมจะเป็นแบบนี้เลยนะแบบนี้ สู้เดิมไม่ได้ เดี๋ยวลองทำใหม่อีกครั้งนึงตัวนี้นะ ก็จะช้าหน่อยครับผมการทำมาชม ก็ ขออนุญาตพูดนะก็ต้องเข้าใจด้วยว่าผมทำเองทุกแบบทุกต้นแล้วก็มันจะช้านะจะดูช้าหน่อย ช้ามากๆกันแหละแล้วก็ไม้หนึ่งไม่สมบูรณ์ไม่สวยเนี่ยถ้าอย่างนี้ไม่ขายหรอกนะไม่สมบูรณ์ใช่ไหม กิ่งก็ผอมไป เวลาทำมันเลี้ยงไม่ดี ก็ไม่ทำให้กิ่งไม่สวยไม่สมบูรณ์ แบบนี้ก็อันนี้ไม่ได้ขายหรอกต้องรอนานรอจนให้สมบูรณ์ถึงขายได้ ขายไปก็อาย <laughs> เรียกว่าเอาอะไรมาขายมีแต่ไม้ไม่สมบูรณ์มาขาย ก็เป็นแบบนั้น จริงๆการทำชมจริงๆก็ถ้าไม่มีใจรักจริงๆก็อาจจะทำไม่ได้นะจริงๆนะ เราก็ ลองคิดนะลองคิดดูว่า ผมชอบได้รับโทรศัพท์จากที่โทรมาแล้วก็มีไลน์ทักมาถามว่าอยู่บ่อยๆเลย ว่าชวนชมไม่สวยนะไม่สวยไม่สมบูรณ์ ก็คือพูดตามไม้ตัวเองแหละว่าความสวยความสมบูรณ์มันประมาณไหนนะทำได้ประมาณไหน ก็คิดว่าตัวเองจะทำได้ดีแต่ว่าเวลาทำออกมาแล้วก็ไม่ได้ดีอย่างที่หวังนั่นแหละ คือการผสมชมเราต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจด้วย บางครั้งอ่ะเราก็คิดว่า จะทำให้ได้แบบนั้นแบบนี้แต่เวลาออกมาน่ะ ก็ไม่ได้ไงมันก็เป็นแบบแปลกๆไป มันยังไงล่ะ พูดไม่ถูกนะเวลาเราต้องการจะให้เป็นสีแบบนั้นนะส่วนสีแบบนั้นออกแบบนั้นเวลาเราเขี่ยเกสรเวลาเรา เอาดอกนี้มาผสมกับตัวนี้เราจะเอาตัวไหนมาผสมกับตัวไหนที่จะได้ดอกที่ดูแปลกตาดูสวยนั่นแหละ บางครั้งก็ทำได้ยากนะอันนี้ทำได้ยาก ก็คนที่ทำจริงๆอ่ะ เหนื่อยนะเอาตรงนะเหนื่อยนะพูดตรงๆนะแต่ว่า เพราะเราทำขายเราต้องทำถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้ขายเพราะท่านที่ซื้อไปแล้วก็แบบนี้ซื้อไปแล้วก็ต่อไปจะไม่ได้ซื้อต่อเราต้องทำแบบใหม่เพราะท่านที่ซื้อก็มีแต่ท่านเดิมๆท่านเองมีแต่คุณพี่ที่เข้ามาช่วยแบบนี้ซื้อไปแล้วเราก็ต้องทำแบบใหม่เราต้องทำแบบนี้แบบนี้ ไปแล้วออกไปนานแล้วเราต้องทำแบบใหม่อีกเราต้องผสมแบบใหม่ออกมา มันก็จะไม่มีความสมบูรณ์ไม้ก็เลยไม่สวยถ้าจะเป็นแบบเป็นสวนใหญ่ๆโอเคเขาก็มีต้นทุนในการทำงานก็มีไม้ตอแบบนี้เยอะสวยแล้วก็เสียบที่นึงก็หลักหมื่นต้นอย่างนั้นเป็นหมื่นหมื่นต้นไม้ก็เสียบเป็นปีข้ามปีเรียกว่าไม้เสียบปีข้ามปีจึงออกมาขายก็จะมีความสมบูรณ์แตกต่างกันมีความโตแตกต่างกันด้วย อันนี้ก็ วัดจัง ลูกชายอีกคน เจ้าเปา ทำอะไรจะขี่ลูกจะขี่หรือไง ทำอะไรเปาทำอะไรเปา เราทำอะไรลูก วันนี้ก็โอเคนะมาเท่านี้นะครับผมมารบกวนเวลาเท่านี้ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยขอบคุณที่มารับชมก็ขออนุญาตพูด นะพูดบ่อยเรื่องแบบนี้นะ มันก็ช้านะท่านผู้ชมก็จะได้ทำได้ขายแหละนะ ก็ขอบคุณครับที่เข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ